วันนี้เราก็เรียน8โมงนะคะ วันนี้เราเรียนที่ชั้น1นะคะ ห้อง auditorium เดี๋ยวไปดูห้องกัน่ไปนั่งที่ประจำของเราคือแถวที่
ใช สี่
4ตอนนี้เราเรียนคาบแรกไม่เรื่องแรกจบแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงอ่ะ 50 นาทีเราก็ได้พัก10
ดี
นาที เราเรียนเรื่องต่อไปเมื่อกี้เราก็เรียนเรื่อง
ใช่ Basic Mycology
ใช่เกี่ยวกับเชื้อรานะต่อไปเราจะเรียน fungal infection สิ่งนี้ห้ามขาดนะคะ ก็คือเสบียงกัน
เอาไว้ไม่ให้หลับ
อีก1 นาที ที่นี่ค่อนข้างตรงเวลานะคะ
แบบ9 โมงปุ๊บคือเริ่มเลยอะ
โหลดอะไรไม่ทันก็คือจดไม่ทัน
จริงนั่นก็ต้องแบบโฟกัสระหว่างเรียนหลับไม่ได้ใช่ไหมพี่นะคะ
ไม่เคยหลับเลย เคยได้แบบจดแล้วแบบภาพตัดเฉยๆ
เออแล้วก็
เดี๋ยวขึ้นไปเรียนกันเลยเที่ยง56แล้วเราเรียนบ่ายโมงแล้วรีบขึ้นไปดีกว่าค่ะ วันนี้เราจะมาส่องยีสต์กันนะ
เป็นคาโท
ตอนนี้เลิกเรียนเลิกสอบแล้วค่ะ 15:31
ขอสามคำให้กับข้อสอบ
ยากมากมาก มันยาก
ใช่ เราต้องเขียนให้ถูกด้วย แล้วก็ต้องตัวเอียงให้ถูกด้วยนะคะ
ใช่ ถูกต้อง